สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนตุลา ออกคำพยากรณ์สำหรับ เก้า ตุลาจนถึง เก้า พฤศจิกายนนะคะ สองห้าหกห้า นะ ขออภัยที่มาช้านะคะ แต่เรามาแน่นอนนะ ชาวราศีสิงห์นะคะ สามารถดูได้เลยจากวันที่ชาวลัคนาสิงห์นะคะ ก็ถ้าคุณเคยตรวจเช็คลัคนาตามแบบตะวันตกแล้วก็ดูได้เลยจ้ะนะ อ่า คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ทั่วไปไม่ได้เจาะจงตัวบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ นะ การเข้ามารับชมก็เป็นการสนับสนุนเราทางหนึ่งนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจผ่านการ subscribe กดไลค์ให้กับเราด้วยนะ ขอไพ่ชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ก่อน ใบแรกนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณเลยเป็นไพ่ The Sun นะ ไพ่ The Sun บ่งบอกถึงเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จอิสระเสรีนะคะ แสงสว่างในชีวิตนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่ามันเป็น energy ที่ส่งออกนอกเป็น เขาเรียกว่าพลังงานชีวิต สิ่งเขาเรียกว่าพลังงานที่ พลังงานชีวิตหมายถึงสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีชีวิตชีวานะคะ เราอยากจะทำสิ่งต่างๆ โอ้พลังงานเต็มเปี่ยมมากชาวราศีสิงห์ คือเหมือนกับ มีความสุขกายสุขใจและพร้อมจะออกไปผจญภัยกับโลกใบนี้นะคะ แล้วก็ ไม่มีกรอบ เขาเรียกว่าไม่มีอะไรมาลิมิตความคิดของคุณนะคะ คุณก็เชื่อว่าสิ่งต่างๆ ถ้าฉันตั้งใจทำฉันจะสามารถทำสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ คือมั่นใจในตัวเองนะ แล้วก็ เขาเรียกว่าไงดี มันเป็นฟรีดอมอย่างหนึ่งอะนะ เราก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะทำอะไรในโลกใบนี้ ไม่ได้มีกฎเกณฑ์หรือมาลิมิตอะไรกับตัวเองนะ เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เดือนนี้แบบมีชีวิตชีวามาก แล้วก็เหมือน คือไม่ว่าไม่ว่า condition ชีวิตของคุณนะ งานเงินครอบครัว เงินทองหรืออะไรแบบเนี้ย ไม่ว่าเราจะมีสิ่งใดนะ เดือนนี้คุณก็ค่อนข้างที่จะ happy กับตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่คุณก็เหมือนรู้สึกตัวอยู่ในในใช่ไหมว่าเรามักจะมีคู่แข่ง เรามักจะมีเหมือน เขาเรียกว่าศัตรูลับศัตรูเปิดเผยหรือมีคู่แข่งอยู่เนืองๆนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะมันมีอยู่แหละมันมีอยู่แล้วแหละตอนหน้านะคะตอนหน้าเขาก็หวังดีกับเราอะแหละนะอ่ะศัตรูเปิดเผยนะคะก็ ก็เปิดเผยชัดเจนนะว่าไม่ชอบเราคุณก็จะรู้สึกตัวอยู่แล้วนะคะแต่ศัตรูลับนั้นช่วงนี้เขาจะไม่มารังควานอะไรคุณหรอกช่วงนี้ก็สงบเสงี่ยมนิ่งดีนะคะนะเขาพึงพอใจกับชีวิตเขาอยู่เขาก็เลยไม่ได้มาวุ่นวายอะไรกับเรามากสักเท่าไหร่ในเรื่องของการงานเรื่องของความสำเร็จไม่ต้องถามเลยว่าชัดเจนนะคะสิ่งใดที่เราลงมือทำมันก็ความสำเร็จมันย้อนกลับมาหาที่ตัวเราอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันต่างกันนะคือเจ้าของกิจการอาจจะรู้สึกว่า มีความกังวลกับเรื่องของคู่แข่งมากๆเลยว่าเอ๊ะ มันมีมันมีคู่แข่งอะแล้วมันก็นอนไม่หลับเห็นไหม อ่ารู้สึกว่าไม่ค่อย มีความกังวลกับเงินที่จะเอาไปลง support กิจการของตัวเองหลายๆท่านมีเกณฑ์ในการที่จะแบบ แม่หมอต้องใช้คำว่าหยุดหยุดกิจการชั่วคราวหรือหยุดไปเลยก็ได้มันเหมือนหยุดไปเลยหยุดไปเลยในที่ รวมถึงเขาเรียกว่าหยุดขายสินค้ากลุ่มเดิมแล้วก็เปลี่ยนไปขายสินค้ากลุ่มใหม่คืออะไรที่เรารู้สึกว่าเรามาจนสุดทางอ่ะเงินเราลงไปหมดแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจและพักกิจการอันนั้นไว้นะคะแล้วก็เหมือนปิดร้านไปชั่วคราวนะหลายๆอย่างอ่ะมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดนะคะลูกค้ามันก็ไม่มาอย่างเงี้ยนะก็ ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณไม่ได้อยากปิดถาวรก็จะแนะนำให้เปลี่ยนไปขายอย่างอื่นนะแล้วก็กิจการเดิมถ้าไม่ได้ปิดก็ลองลองปรับดูนะคะว่าเราจะลด ค่าใช้จ่ายอะไรลงบ้างอะไรที่ไม่จำเป็นแล้วก็จะได้ตัดปัญหาส่วนที่เรากังวลไป อย่างนั้นมากกว่าแต่ถ้าคิดจะสู้ต่อไปนะคะสำหรับท่านที่ทำกิจการทำร้านค้าส่วนตัวมันไปได้แต่ลองมองตลาดต่างประเทศย้ายเขาเรียกว่าคือแม้ว่าเรามีหน้าร้านที่ที่ตึกที่บ้านเราอย่างนี้นะก็ให้เน้นการชิปปิ้งส่งออกไปต่างประเทศน่าจะเป็นทางออกเดียวที่มีอยู่ในตอนนี้เป็นประเทศ แม่หมอว่าประเทศเพื่อนบ้านนะบางทีมัน the world มันก็ดูเหมือนไกลแหละแต่มองว่าบางทีเราย้ายร้านหรือเราไปเปิดเว็บไซต์ในภาษาแบบประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นผลดีกับคุณมากกว่า คือคือถ้าถ้าเออเมเดีย เป็นการชิปดวงอย่างนึงอะนะแต่แนะนำว่าลองดูลองมองตลาดประเทศเพื่อนบ้านดูนะ มันอาจจะสดใสมากกว่าที่คุณคิดนะคะอย่าผูกติดตัวเองกับที่ที่คุณพอใจอย่าผูกติดตัวเองอยู่กับที่ที่เดิมๆอ่ะเออแบบนั้นเขาบอกลองออกไปข้างนอกดูนะคะ อ่า ต่อมา เปิดร้านในทำเลที่โดดเด่นนะคะเปิดร้านในทำเลที่โดดเด่นแล้วก็แต่งร้านให้มันดูดีสีออกโทนสว่างนะโทน warm light อะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมาะ กับร้านของคุณได้ฟรีแลนซ์คนที่ทำงานฟรีแลนซ์แล้วก็คนที่กำลังหางานใหม่มีเกณฑ์ได้งานใหม่อย่างแน่นอนเลยนะคะเดือนนี้นะมีเกณฑ์ได้งานใหม่อย่างแน่นอนการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโดยเฉพาะท่านที่เขาเรียกว่าอยู่ในสื่ออยู่ในแสงอยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะคะดารานักแสดง พี อาร์ อะไรแบบนี้ มันก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะเดือนนี้ปังมากเลยทีเดียว นะ อันถัดมาเลย เรื่องของการงานไปแล้วการเงินไปแล้วความรัก ความรักกันบ้างนะคะ มีคนจะได้สมาชิกใหม่นะ มีคนจะได้ตัวเล็กผู้ชายนะ จากในไพ่นะคะ มีเกณฑ์มีเกณฑ์แบบนั้น แล้วก็มีมีเกณฑ์งานแต่งงานด้วยสำหรับใครที่คบกันมานานแล้วนะ ก็มีเกณฑ์มั่นหมายแล้วก็แต่งงาน ประมาณนี้ ใครที่คุยกันมานานนะคะ คนต่างชาติที่คุยกันมานานสำหรับชาวลัคนาสิงห์ชาวราศีสิงห์มันมี potential ที่มันจะได้ตกลงปรงใจอ่ะ มีการแบบมาเจอกันนะ หนึ่งคือมาเจอกัน สองคือมาคุยเรื่องการผูกพันมั่นหมายการปรับเปลี่ยนสถานะนะ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งเรียกตังค์เยอะเนาะ บางทีถ้าสมมุติว่าเรียกตังค์เยอะแล้วเขาไม่เข้าใจเราบางทีมันก็จะยากๆอยู่นะ ก็จะงงๆนะคะ เนี่ย อืม ก็มีความกังวลแหละ ถ้ารักกันก็คุยกันไว้ก่อน เรื่องเงินนะมัน มันแบบ เอ้ย มางวดหลังได้ไหมอะไรเงี้ย ก็ลองเจรจากันดูนะ อืม มันมีไพ่ห้าเหรียญอยู่นะ ก็คือแปลว่าบางทีแฟนคุณเขาอาจจะไม่ได้มีสภาวะการเงินหรือความพร้อมในตอนนี้สักเท่าไหร่ สำหรับคนที่มีคู่เนาะ ระวังแฟนป่วยนะคะ นะ ลองดูสุขภาพ สุขภาพเขาเรียกอะไรดี ลองดูทำเลของห้องนอนสิว่าห้องนอนตอนนี้มันเป็นยังไงนะ ถ้ามันสกปรกก็ทำให้มันสะอาดซะ มันมี มันมีแววว่าเออจะมีคนที่เจ็บป่วยนะคะ อืม อาจจะเป็นแฟนคุณ แต่ดูแล้วไม่น่าใช่คุณหรอก อ่า แล้วก็อาหารการกินดูแลให้ดีนะคะ ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวของแฟนคุณด้วยนะ อืม หมดละ ดวงมันดีที่เหลือคือดี รวมๆแล้วให้คะแนนที่ดีมาก แต่ว่าอยากให้ระวังเรื่องของสุขภาพ แฟนอาจจะคิดมาก ความรักเดือนนี้มันอาจจะไม่ได้หวือหวานะคะ อาจจะเป็นตัวคุณที่ต้องแชร์หรือ cheer up แฟนหน่อยนะ ให้กำลังใจนะคะ ก็จะดีขึ้น ไปเที่ยวจะดีค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันจะดี อืม หรือไปกินข้าวนอกบ้านก็ได้นะ คำแนะนำจากไพ่ Oracle ไพ่ยูนิคอร์นก่อน ยูนิคอร์นแนะนำว่า share นะคะ คือการแบ่งปันนะจ๊ะ share when you share everyone feels happy คนราศีสิงห์เป็นคนใจป้ำนะ สิ่งใดที่คุณรู้สึกว่าพอแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าแฮปปี้ คุณรู้สึกว่าคุณมีอะไรที่มากพอ อยากให้คุณแบ่งปันให้กับคนรอบๆข้าง คุณมีเนี่ย คุณมีพลังชีวิตที่ยิ่งใหญ่นะคะ ชาวราศีสิงห์ ดังนั้นเนี่ย หากคุณให้กำลังใจใครด้วย เขาเรียกอะไรดี ด้วยความหนักแน่นนะคะ ด้วยความมั่นใจอ่ะ คนคนนั้นน่ะ เขาก็จะได้รับ energy ของคุณไปด้วยนะ ให้กำลังใจได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ชาวราศีสิงห์เป็นสายเปย์อยู่แล้วนะคะ ถ้าสิ่งใดที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ใช้ และคุณแบ่งไปแล้วคุณไม่เดือดร้อน ก็ลองแบ่งปันดูนะคะ วันหนึ่งความดี อันนั้นจะกลับมาช่วยเหลือชีวิตคุณอย่างแน่นอน ใบที่สอง อ่า ใบนี้มันเป็นเรื่องของสัจจะวาจา ชาวราศีสิงห์นะคะ ถ้าสมมุติว่ามันก็เป็นจุดเสริมดวงก็ได้นะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ สองคือรักษาศีลข้อสี่ สามก็คือรักษาสัจจะวาจาในการที่จะอธิษฐานหรือการรับปากอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ การรับปากอะไรไปกับลูกค้านะคะ มันมีไพ่ The World นะก็คือการสื่อสารกับต่างประเทศ ให้ทำตามสิ่งนั้น หรือคำพูดที่น่าเชื่อถือ คำพูดที่มีเหตุผล support นะคะ อันเนี้ยยังไงอ่ะจะนำชื่อเสียงและความสำเร็จมาให้กับคุณ ได้รับการตกลง ได้รับความร่วมมือ ไปดีลอะไรก็สำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ สิ่งนี้จะเป็นพลังนะคะ ที่ ที่จะทำให้ดวงของคุณอะแข็งแรงต่อไปในเรื่องของความสำเร็จแล้วก็การงานต่อไปในอนาคตอีกด้วย ปิดท้ายด้วยเลขนำโชคนะ เลขนำโชคก็คือเลข เลขยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบสามนะคะ อันนี้เป็นไพ่หนูนะ จริงๆอยากให้ดูโฟกัสแค่เลขนะคะ อ่า ไม่ได้บอกหวยนะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ เลขยี่สิบสามจริงมันเป็นเลขเสน่ห์ด้วยนะ อ่า ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ตราบใดที่คุณช่วยเหลือคนรอบข้างนะ ชีวิตคุณก็มีแต่จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แต่ว่าช่วยเหลือก็ต่อเมื่อคุณช่วยตัวเองได้แล้วนะจ๊ะ อ่า ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Channel ของเราด้วยนะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ